ฮัลโหลพี่ศิลาอยู่ไหมครับ
อ่าสักครู่นะครับ
เอารถมาคืน รถพรมแดงไงนี่ไง จอดโดนพรมแดงด้วยเนี่ย <laughs> คือโดนกันสตีกระทืบไม่ได้ไอ้เหี้ยอยู่ขังอยู่ข้างล่าง2-3 ชั่วโมงยึดเลยแล้วเนี่ย เอารถมาคืนนะเอารถมาคืนนะ ไม่เป็นรถของพี่ศิลาอยู่แล้วจอดได้ ไม่เป็นไรหรอก พี่ศิลาอยู่ไหมครับ
นาไม่ได้อยู่ในวอลครับ
เอาเหรอผมจะ
แต่อยู่ในเมืองนะ
เอารถมาคืนนะเดเบอร์อะไรอะ
อ่า พี่สำลักมีเบอร์นาไหมครับ
999ปะ ผมจำไม่ได้นะเคยบอกอยู่
เบอร์นาศิลาครับ มีเบอร์นาศิลาไหม ขอหน่อยครับ
ว่าแต่ผมเอารถจอดเข้ามานี่มันเป็นไรไหม
อะไรนะ
เอารถมาจอดเข้าในนี้มันเป็นไรไหม
อ่าจริงๆมันก็เป็นแหละครับ
ไม่บรรทับจอดเหรอ
<laughs> โอ้ยมันแน่นอนอยู่แล้วครับ
ไม่อันนี้แต่มันเป็นรถไอ้นี่นะรถพี่ศิลาเลยนะ
อ่า <laughs> แต่จอดข้างนอกดีกว่าครับ
ไม่ก็เอามาให้มันเป็นรถพรมแดงไงตอนเขาให้ผมมา
แต่ แต่เดี๋ยวคนเขาจะแปลกใจกันหน่อย
อ๋อก็เป็นรถพี่เขาอยู่แล้วไงก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะหยวนหยวนนะ
ๆเอางี้ไหมเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้แล้วนั่งบนหลังคารถไหม
ได้ได้ได้มาดิ เดี๋ยวขอท่าเท่ๆนะมันมีท่าอะไรเท่ๆบ้างปะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ท่าเท่ๆแป๊บ เอาแล้วมึงกูโดนสตีนแน่ ท่าเท่ๆก่อน แต่ได้ท่าดีท่าดีท่าดี เชี่ยโคตรหล่อ จริงๆไม่น่ามาเป็นสะพานเลยนะเนี่ยน่าจะเป็นคนถ่ายรูปนะเอาจริงอ่ะอาชีพนี้ได้เลยนะ
เอา ขอบคุณครับ
เฮ้ยถ่ายรูปเจ๋ง แล้วตอนนี้งานที่นี่เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหหนักหน่วงเลยฮะ
เป็นทำไมมีอะไรครับเราให้ฟังได้ไหม
เพิ่งจะขอยุบไปแก๊งหนึ่ง
คาเมลอนใช่ไหม
อ่าเรียวไทม์ครับ
เรียลไทม์ ทำไมอ่ะเขาทำอะไรอ่ะ
โอ้โหสงครามใบกันเลยฮะ
โอ้
หนักอยู่
มันก็ยังอย่างนี้อยู่นะเนาะชอบแบบว่า แบบ ยังไงอ่ะเขาเรียกว่าอารมณ์ร่วมอ่ะเนาะ อืม
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ฮะ
ใช่ใช่แล้วอย่างนี้เราจะเคลียร์ปัญหากันยังไงน่ะถ้าอย่างเงี้ย
มัน ทำอะไรไม่ได้เลยครับเขามาขอยุบแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่มาเลย
เขามาขอยุบแก๊ง
ใช่ ก็คือเอาง่ายๆฝั่งคาเมลอนจะไม่ได้เลยเลย
อืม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  ก็คือยุบปุ๊บแล้วทางนั้นก็ไม่ได้อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเหลี่ยมนะผมว่าเป็นเหลี่ยมป่ะเป็นเหลี่ยมของเขาป่ะ
จะว่าเป็นเหลี่ยมไหมผมมองว่ามันไม่สนุกทั้งคู่แล้วครับจากที่ฟังมานะ
อ่าใช่ใช่ใช่ก็มันเล่นใบกันอยู่แล้วมันก็สนุกไม่สนุกอยู่แล้วครับ
ใช่ใช่เขาเลยตัดปัญหาดีกว่า แต่ถามว่าเหลี่ยมไหมถ้ามองในมุมนั้นมันก็ได้นะ
อืมแบบว่าไม่อยากให้ฝั่งนั้นได้อะไรอ่ะอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ครับ แต่เขาก็ไม่ได้เสียอะไรมากคือถ้าเขายอมโดยที่เขาไม่ได้ยุบมันจะหนักกว่านี้
อ่า อืม จริงๆเอาเขาสองคนมาเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ก็ได้นะ
เอ๊ะแปลก
ให้ผมเคลียร์ได้จริงๆเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องมาขึ้นแทนพี่ศิลาอยู่แล้วไง
ๆโอ้โห
เพราะว่าผมจะฆ่าเขาอยู่แล้วอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะฮะเรารู้กันสองคนได้ปะ
หือ
อันนี้นายเป็นหนึ่งในขบวนการที่จะฆ่านาศิลาด้วยกันนะ
อ่า อ่างั้นไม่ไปเดี๋ยวาไม่ฟังเดี๋ยวา นะเขาเบอร์ตองเก้าครับ
ลอง994ตัวปะ
สามตัวครับ
เมื่อกี้ผมว่าโทรแล้วนะ
แต่รถเขายังอยู่นี่อยู่เลยนะ
ไปดอนแล้วเปล่า
ไม่แน่ใจ
ล็อกไหมรถเขาล็อกไหม ไม่ล็อกเลยล่ะ
ไม่ไม่เราก็ขับไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
เอานี่ไงนะอยู่ข้างหลัง
ไหนอ่ะ
เนี่ย
มองไม่เห็นอ่ะ
เนี่ยอยู่ในรถเนี่ย เบาะหลัง
พี่ อันนี้แหละงั้นก็ขับได้แหละเป็นคนขับรถให้ โอเคพี่ได้เลยครับ ดูไว้ใช่ไหม จัดไป อยู่เฉยๆก็มีคอนเทนต์ไว้คนเนี้ย ทำอะไรก็มีคอนเทนต์ไปหมดอ่ะ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว NTR สวัสดีครับผม ฮัลโหล NRT อยู่บอ ก็อยู่แหละ นั่งเฉยๆนะพี่ รัดเข็มขัดด้วย อ่ะ เหี้ยโคตรแรง <laughs> เหี้ยโคตรเกลียดอะ ก็ดูไว้อยู่แต่ว่าเอาข้างหน้าจับได้ละ เฮ้ย
จ่ายอะไร
ด
ผมไม่รู้อ่ะเขาบอก
อ้าวลุงสวัสดีครับ
จ่ายก่อนไปขึ้นเกาะครับ
บอกเมื่อไหร่
บอกมีคนบอกตอนผมซื้อเรือครับนานแล้วครับผมเพิ่งเข้ามาครับ
นานยัง
เพิ่งเข้ามานี่หายไปกี่วันละ
นานแล้วครับ หายไป3-4 วันได้แล้วครับ
3-4 วัน
ครับ
หายไป3-4 วันนี่คือ เรารู้เรื่องนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ำแม่งถือมีดแล้วไอสัตว์
น่าจะ3-4 วันที่แล้วครับผมซื้อเรือ40 โลมาครับแล้วเขาบอกเวลาขึ้นเกาะ
3-4 วันที่แล้วซื้อเรือ 40 โลมาแล้วใครเป็นคนบอกให้จ่าย
ผมจำไม่ได้แล้วอะครับนานแล้วอ่ะ
คนในแก๊งดูไว้หรือว่าประชาชน
อย่าเอาละไอสัตว์รอละ
ประชาชนครับเขาบอกว่าเวลาขึ้นเกาะต้องไปจ่ายอะครับ
เหี้ย ดำเอาเวอร์แทงแน่นอนไอสัตว์ที่ไม่จ่ายสวย
ไอประชาชนคนนั้นชื่ออะไร
ผมจำไม่ได้แล้วครับผมซื้อมากับใคร
แต่งตัวยังไง
แต่งตัว ใส่ ใส่สูทสีดำธรรมดานี่แหละครับ
สีดำธรรมดา คือผมจะบอกว่ามันไม่มีการจ่ายขึ้นนานแล้ว ผมนึกว่าเราไปโดนใครหลอกหรือเปล่า
อ้าว มันไม่ต้องจ่ายแล้วครับ
มันไม่ต้องจ่ายแล้วมันไม่ต้องจ่ายแล้วมันไม่มีอะไรต้องจ่ายทั้งนั้น
อ้าวแล้วเวลาโดนปล้นดูไว้คุ้มครองไม่ใช่เหรอครับที่คนบอก
ใครคุ้มครองไม่มีใคร
เหี้ย
ที่ที่
คุ้มครองอะไรทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ย
ดูไว้
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
หมดยุคดูไว้แล้วว่ะไอสัตว์
อ้าวต่อไปนี้ก็ไม่ต้องจ่ายแล้วครับ
ไม่อัพแพดเลยนะ ไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายไม่มีใครไปคุ้มครองนั้นน่ะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ
ลุงไม่เปลี่ยนทรงผมจริงเหรอ
อืม ตอนนี้กูเป็นสภาเป็นรองสภามากันนะไงนี่เห็นปะ
อ๋ออยู่นะ ใครลุงเป็นรองสภาลุงอะนะเป็นรองสภาใช่เหรอ
ใช่ แต่ตอนนี้กูทำอาชีพขับรถให้เขาอยู่อ่ะ
อ้าวอย่างงี้นะน้าหลอกใช้แล้วจริงๆไม่ใช่รองสภาหรอกจริง
ไม่ ไม่เขาไม่อยู่
ใช่เหรอ
กูก็เลยขึ้นรถมา
ลุงมีโทรศัพท์กี่เครื่องอะ
<laughs> มีเครื่องเดียว
ผมขอได้ปะ
แล้วกูจะใช้อะไรล่ะ
ก็เดี๋ยวลุงค่อยไปถ่ายคนอื่นไง
โอ้ยเฮียได้เอาไป
88ครับ คือผมจะเข้ามาหาดูไว้เนี่ยจะมาเอาโทรศัพท์มันสักเครื่องหนึ่ง
อย่างนี้ ฮะ โอ้ไอสัตว์แล้วมึงมาถ่ายกูเนี่ยนะ
ก็ลุงเข้ามาพอดีเจอประชาชนแม่งไม่อัพแพด
เนี่ย
ไอ้ห่าเขาเลิกเก็บค่า
เฮ้ยขอโทรศัพท์เลยดิ
มีคือแป๊บนึงนะครับลุงเดี๋ยวคุยโทรศัพท์เสร็จแล้วเอาไปให้ครับ
กูขอลุงมา
อะไรนะ
ลุงผมทำงานต้องใช้ไง
โอ้ยดาวมึงถ่ายกูเนี่ยนะไอสัตว์
ไม่ได้ไถผมขอแล้วลุงก็ให้ผมดีๆ
โอ้ยเฮีย กูไปหาของอะไรกูมีรถนี่อยู่กูเป็นสภาไอ้นี่ถ่ายได้อยู่โอเคเจอกันทำอะไรเนี่ยเฮ้ยหมดยุคดูไบแล้วเหรอ
สบายดีไหมครับเนี่ย โอเค โอเคครับเจอกันครับขับรถดีครับ ผม เปล่าครับวันนี้ผมงัดร้านไอ้ตอสอยู่มันไป
เอา
meeting กันครับลุง
เอาเหรอเฮ้ยตกลงสล็อตว่างไหมเนี่ยกูจะอยู่ด้วยจริงนะเนี่ย
ใช่ครับ ว่างลุงแล้วว่างอยู่ตอนนี้ว่างอยู่
เออเดี๋ยวกาชาเปิดตอนไหนอะกูจะเอาอาวุธ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลุงเนี่ยครับ
โอ้ยสัตว์สวัสดีครับผม
เจอกันครับ
แม่ดำแม่งถ่ายโทรศัพท์กูไร้สัตว์ ฮัลโหลอันนี้ตำรวจปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับตำรวจอยู่ข้างในครับ
อันนี้ทำอะไรมาทำอะไรอ่ะ
โดนจับมาครับ
โดนจับเรื่องอะไรอ่ะ
ปูนครับ
อ๋อแล้วโดนยึดโทรศัพท์ยัง
มาละ
ยังเลยครับ
เฮ้ย เอาไอ้เหี้ย ทำอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย
อะไรพี่
ลุงมาได้ไงเนี่ย
ฮะ มานานแล้ว
โอ้โห
ผมเป็นคนขับรถให้พี่อยู่นี่ไง
กูไปเปิดน้ำมา
เอาเหรอเอารถมาคืนพี่
เมื่อกี้แม่งลอกกันยับเลยไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เออ
ไหนไปดูอยู่ไหนอะพี่
ไม่มันตอนนี้น่าจะเผาๆมั้งตะกี้มันลอกกันจนแบบไอ้นี่เลยอะกระดาษเต็มเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ดำมันถ่ายโทรศัพท์ผมมาเมื่อกี้พี่อยู่ด้วยมันยังถ่ายผมเลย
กูไม่อยู่กูไม่เอามา
นี่พี่ผมเอารถมาจอดเดี๋ยวพี่ดูเอามาคืนพี่ไง ผมกำลังไปซื้อรถของผมเองละ
มึงจะซื้อรถอะไร
มีอยู่150,000พี่130,000 130,000ทำงานคนเดียวเลยเนี่ยรู้ปะเนี่ย
เชี่ย มึงแม่งของจริงว่ะทำงานอะไรไหนลองพูดสิ
ไปเล่นบาคาร่าไง เอาไอ้เหี้ยรถหายมันเอารถผมหายไปไหนอะ
อ๋อ นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไม่ผมจอดไว้ในนี้
มึงเอาไปจอดไปข้างในนี่มึงอยู่นี่เขาเลื่อนออกมาแล้ว
เนี่ย เฮ้ยมันไม่ได้พี่
อยู่นี่ ฮะ
มันโอ้โหตะกี้อย่างเท่เลยพี่ต้องเห็น โอ้โหพี่ต้องเห็นไว้ตะกี้เนี่ยโคตรเฟี้ยวผมเอาไปจอดให้พี่อ่ะข้างในเลย
ไป ไป
อ่ะพี่พาไปทัวร์หน่อยดิ
ไปไป
อยากเห็นเขาตีกันอ่ะ เออพี่ดูรูปในทวิตเดรูปในทวิตอะ
อะไรนะ
ดูรูปในทวิตเด
ทวิตเหรอ
ขึ้นไปข้างบนอ่ะบนบนอ่ะบนบนอ่ะพระจันทร์อ่ะพระจันทร์เป็นคนถ่ายอ่ะ
ว่าทุกรูป
ขึ้นไปข้างบนอ่ะพี่
พระจันทร์เป็นคนถ่าย มีญาติมาหาอ๋อเห็นแล้ว
เท่ปะ
ไอ้เหี้ยใครคือพระจันทร์วะ
ไอ้นี่ลูกน้องผมเอง
อ๋อ
อยู่ในสภาไง เดี๋ยวนี้ผมเริ่มเป็นใหญ่ละใช่ผมเริ่มเป็นใหญ่ละ
ใช่เหรอ อันนี้นี่
เริ่มขึ้นมาแทนพี่ละ
เดี๋ยวพาไปบอกเลยเปิดตัวหัวหน้าแก๊ง NTR Over ดูไว้อะไรเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยเนี่ยนี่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 
มันไม่อยู่กัน
นี่ไงอยู่ ไอโต้ ไอโต้
ตู้ไม่อยู่พี่
ไป NTR
แล้วทำงานเป็นไงบ้างเนี่ยฮะหนู
สวัสดีครับ
สวัสดีหัวหน้าแก๊งมึงยัง
ทำงานเป็นไงกันบ้าง
ใครครับนะ
อู๊ด NTR
โอ้เอ็นดีอาร์
ไม่ทำงานกันเป็นไงบ้างเนี่ยทุกคน
ครับ
ทำงานเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ
ก็ ดีครับก็ดีครับช่วงนี้
แล้วส่งเงินได้บ้างส่งเงินบ้างเยอะได้เยอะยังเนี่ย
อะไรนะครับ
ส่งเงินได้เยอะยังให้แก๊งอ่ะ
ไปใครเก็บ
ก็เรื่อยๆครับเยอะอยู่เยอะอยู่
เดี๋ยวประมูลรถมาแล้วนะก็เอาให้ได้สักคันนะ3-4อ่ะ
อ๋อก็จะเอาสักสามคันครับ
จัดไป R8 ด้วยอย่าลืมฝากด้วยนะเราต้องมี
อะไรนะสามสี่ก็ R8 เหรอครับ
34กับ R8 ฝากด้วยนะ
อ๋อได้ครับ
ดีมากดีมาก
อ่ะโอเวอร์
พี่อยากให้ผมโดนกระทืบไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่เอาเฮียมีแต่คนเขาแบบไอ้นี่บอกว่าเฮียผู้ก่อตั้งแก๊งกูใครวะเนี่ย ทุกวันนี้มันตั้งแก๊งขึ้นมามันยังไม่รู้เลยใครใครเป็นคนก่อตั้งไอ้เฮีย
ถ้าผมไม่ขับรถคันนี้ผมโดนกระทืบไปนานแล้วเนี่ยรู้ปะเนี่ย
เฮ้ยไม่มีใครเขาทำมึงหรอกไอ้เฮียผมทรงรีเจนอย่างนี้